รู้ไหม Microsoft Copilot อะสามารถใช้งานร่วมกับ Microsoft 365 ได้มากกว่าที่คุณคิด
แต่ว่านะคะทุกคนนะคะจะต้องมีแพ็กเกจนะคะ Microsoft 365 Personal หรือว่า Family ก่อนนะคะจึงจะสามารถสมัคร Microsoft Copilot Pro ได้นั่นเองค่ะ
ค่ะเช่นเราต้องการให้ Microsoft Copilot ช่วยในการเขียน Proposal โดยใช้ข้อมูลที่เราได้โน้ตไว้ใน OneNote รวมถึงเอกสารจากที่อื่นๆ แล้ว AI ก็จะ generate ออกมาเป็นเอกสาร สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมโดยใช้แชทบอทได้อีกด้วยค่ะ อย่างสไลด์นะคะใน PowerPoint ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยเราจะต้องมีข้อมูลเอกสารใน Word ก่อน จากนั้นก็จะเขียน prompt ให้ AI ช่วย generate ออกมาเป็นสไลด์ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็น Excel นะคะที่หากเราต้องการวิเคราะห์และสรุปข้อมูลจากชีตก็ทำได้ด้วยนะคะ โดยเราก็จะเขียน prompt เลยนะคะว่าต้องการให้ AI เนี่ยช่วยทำการสรุปข้อมูลการขายนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นชีตใหม่ ที่มีทั้งข้อมูลกราฟ และข้อมูลตารางออกมาเรื่อยๆค่ะ หากมีประชุมผ่าน Microsoft Teams แล้วเนี่ยต้องการให้สรุปข้อมูลในขณะนั้นเนี่ยก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยให้ Copilot เนี่ยสามารถช่วยเขียนสรุปได้เลยค่ะ การเขียนเมลนะคะผ่าน Outlook เนี่ยก็สามารถดึง Copilot นะคะมาช่วยร่างได้ด้วยเช่นกัน และยังสามารถปรับแต่ง format ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ต้องการให้เมลเนี่ยมีความทางการมากขึ้นนะคะ มีความกระชับ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ โห ทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่า Microsoft Copilot ของเราเนี่ยนะคะ สามารถช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ที่เรายกตัวอย่างเข้ามาในคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ
ใช่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย